ตอนนี้กำลังเลยมาตรงเรายังคงอยู่ในรัฐนะครับรัฐเมืองบางกอกเนี่ยยังคงเรายังคงอยู่ในรัฐตอนนี้น้ำจะค่อนข้างจะสะอาดเพราะว่าเป็นช่วงน้ำขึ้น เนี่ยน้ำจะดันขึ้นไปเรื่อยๆขยะก็จะไม่เห็นนะครับชาวบ้านเนี่ยเขาจะบอกว่าพอเราเห็นขยะเยอะๆชาวบ้านบอกว่าโอ๊ยถ้าขยะเยอะๆแสดงว่า น้ำทะเลมันหนุนไม่มองว่าเพราะเราทิ้งขยะแต่มองว่าน้ำทะเลมันหนุนขยะมันออกไปไม่ได้นะฮะ ทางด้านหน้าเราก็นี่ก็ตอนนี้เรือกำลังจะผ่านจุดที่เราเรียกว่า พระปรางวัดอรุณนะครับหรือวัดอรุณราชวรารามก็คือเป็นวัดที่แต่เดิมเรียกว่าวัด ในชั้นต้นเรียกว่าวัดมะกอกนอกนะครับวันนี้เราจะมีโอกาสจะผ่านตำแหน่งของวัดมะกอกใน วัดมะกอกนอกเนี่ยลองดูพระปรางวัดอรุณมีการสร้างเสริมองค์ปรางให้สูงขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีตอนที่เสด็จกลับจากการที่ ไปรวบรวมให้คนจากเมืองจันทบุรีและตราดแล้วเนี่ยก็จะยกทัพขึ้นไปตีอยุธยาอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเสด็จผ่านที่ตำแหน่งนี้เป็นเวลารุ่งสางจึงเรียกทรงประทานนามของวัดนี้ว่าวัดแจ้งนะครับตอนเสด็จ ยกทัพไปตีอยุธยาอีกครั้งหนึ่งหมายก็ไปตีพม่าที่ตกค้างอยู่ในอยุธยาเนี่ยไปกอบกู้บ้านเมืองในอยุธยาแต่ก็ปรากฏว่าไปทางเรือนะครับใช้กองเรือเป็นร้อยลำขึ้นจากตามเส้นทางนี้ซึ่งถือว่าเร็วมาก และผมกับชอบที่จะแนะนำให้ชมกับยอดสุดขององค์ปรางนะครับ จะพบที่เราเรียกว่านพศูนย์นะครับนพศูนย์นภะแปลว่าท้องฟ้าสุระก็คือนภาศูนย์คืออาวุธที่มาจากฟากฟ้าก็คือสายฟ้านพศูนย์ไม่ใช่แปลว่าเก้านะครับก็คืออาวุธคือช่องงามที่อยู่เหนือสุดเราเหนือส่วนเหนือนพศูนย์จะเห็นพระมงกุฎเห็นไหมครับ เห็นพระมงกุฎไหมฮะพระมงกุฎที่อยู่เหนือสุดจะไม่เจอในปรางองค์ใดนะครับแต่จะเจอในปรางองค์นี้เนื่องมาจากว่าตลอดรัชกาลของ งานบูรณะ เสริมองค์ปรางเนี่ยเกิดขึ้นในรัชกาลที่สองแล้วก็แต่ว่าเป็นเฉพาะการวางแผนแต่ว่าการดำเนินการทั้งหมดดำเนินการโดยรัชกาลที่3นะครับจนกระทั่งถึงปีสุดท้ายของรัชกาลพระองค์เนี่ย พระองค์ไม่ทันสมโภชนะครับพระองค์คาดว่าพระองค์ไม่ทันสมโภชจึงให้ไปผาติกรรมพระมงกุฎของพระประธานที่วัดนางนองนะครับเอามา ประดิษฐานไว้เหนือองค์ปรางเหนือสุดนะครับเพื่อให้เห็นว่าด้านหนึ่งก็คือเป็นนัยยะว่า หนึ่งก็คือเป็นพุทธบูชา นักวิชาการก็พยายามจะตีความแล้วก็ สองนัยยะนัยยะหนึ่งเป็นพุทธบูชาอีกนัยยะหนึ่งเนี่ย สื่อให้เห็นว่าแผ่นดินนี้ผู้ที่ครองแผ่นดินคือเจ้าฟ้ามงกุฎนี่นะฮะก็ยังไม่มีบทสรุปชัดเจนแต่ว่า ด้านหนึ่งก็คือส่วนใหญ่จะให้น้ำหนักว่าเป็นพุทธบูชาเป็นพุทธบูชาแต่ว่าผมกลับให้ความสำคัญว่าเหนือพระปรางองค์นี้เป็นตำแหน่งที่วัดเวลาสากลของเมืองไทยนะครับการเส้นรุ้งเส้นแวงที่ตัดกันเหนือพระปรางองค์นี้เป็นตำแหน่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลของเราเนี่ยให้ใช้เวลาในการ เวลาเทียบเวลาให้เทียบเวลาที่ตำแหน่งนี้นะครับเพื่อชาวบ้านจะได้จำตำแหน่งได้มากกว่าที่จะไปจำว่า เส้นลุงที่เท่าไหร่เส้นแวงที่เท่าไหร่นะฮะ อันนี้จะเลยมาจะเจอกองทัพเรือไหมกองบัญชาการกองทัพเรือจะใครจำได้ไหมครับว่าเคยได้ยินไหมครับน้ำขึ้นเต็มที่ที่สะพานพระพุทธยอดฟ้าเวลานะจำได้นะฮะถ้าจำได้แต่อายุไม่น้อยแล้วนะฮะเพราะว่าเขาย้ายมาเป็นตรงนี้นะฮะ พี่ไม่เคย <laughs> พี่ธนุวิบอกไม่เคยได้ยิน
ใช่ค่ะอาคารบ้าน
ไม่ฟังข่าวหลังๆเนี่ยจะใช้คำว่าน้ำขึ้นเต็มที่ที่หน้ากรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือนะฮะนั่นแหละที่ศาลานะฮะจะมีตู้สีขาวๆตู้หนึ่งเนี่ยเป็นที่ที่วัดระดับน้ำนะครับวัดระดับน้ำขึ้นน้ำลงก็จะแจ้งหมายจากตำแหน่งนี้มีที่ตั้งของกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือนะฮะตอนนี้ก็มาจุดบรรจบของสิ้นสุดของรัฐเมืองบางกอกแล้วตอนนี้ก็คือที่ตำแหน่งนี้ครับคือตำแหน่งสุดท้ายของรัฐเมืองบางกอกก่อนที่เราจะเลี้ยวเรือเข้าไปเรือจะวกเข้าไปทางด้านขวานะครับด้านขวาของพวกเราเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไป
นี่ไง ราชินี ดาวดูอาคาร 200 ล้านนะ ราชินีล่าง
ตามเส้นทางคลองบางหลวง
A49
คลองบางหลวงที่เป็นถิ่นเป็นภูมิหลังหรือเป็นฉากหลังของวรรณกรรม
เอาเงินโรงเรียน เนี่ย ไอ้ดำ
ตอนหนึ่ง ของก็คือเรื่องของสี่แผ่นดินและก็อีกหลาย ๆเรื่องด้วยนะครับแต่ตอนนี้เราอยากจะให้เห็นก็คือป้อมเมืองบางกอกนะครับตำแหน่งนี้คือป้อมเมืองบางกอกฝั่งตะวันตกซึ่งหมายความว่าฝั่งตรงกันข้ามก็คือป้อมเมืองบางกอกฝั่งตะวันออก
ๆนี่โรงเรียนเขาขยายไง รั้วจนตึกรั้วดำเลยอ่ะ โรงเรียนหมดเลย แล้วก็อันนั้นอันเดียวเห็นเปล่า อี ดำต่อ
ขนาดที่เห็นเนี่ยว่าเราคิดว่าใหญ่
ไม่ใช่ อันน้ำตาลไม่ใช่ดำ
แต่ว่าต้องบอกว่าฝั่งตะวันออกนั้นใหญ่กว่านี้อีกหลาย
อันน้ำตาลแต่ว่ามันจะ ยาวไปข้างหน้าด้วย
ต้องบอกหลายเท่าตัวนะครับตั้งแต่ตำแหน่งว่าท่าโรงเรียนราชินีที่เราเห็นนะครับไปจนทั้งถึงท่าเตียนครับคือตำแหน่งของป้อมเมืองบางกอกฝั่งตะวันออก แต่เพียงแต่ว่าป้อมเมืองบางกอกฝั่งตะวันออกนั้นนะเป็นป้อมที่สร้างบนดินชั้นเลว อันนี้ก็คือบันทึกของตาชานะครับแต่หลวงตาชาเดินทางเข้ามาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์บอกว่า มาสำรวจการสร้างป้อม แล้วก็สร้างเสร็จก็ไม่นานก็รื้อทิ้งเลยนะครับก็คือว่าบอกป้อมเมืองบางกอกป้อมที่สร้างอยู่ทางฝั่งตะวันออกนั้นสร้างบนดินชั้นเลว เพียงเราหยั่งเหล็กลงไปเพียงไม่กี่สิบฟิตก็เป็นเลนไปหมดละนะครับก็คือฝั่งตรงกันข้ามเนื่องมาที่คือเหตุผลหนึ่งที่สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเลือกที่จะตั้ง พระราชวังและก็ถิ่นฐานของผู้คนทางฝั่งตะวันตกนะครับ ส่วนเหตุผลที่เลือกตั้งฝั่งตะวันตกก็เป็นที่ดอนนะครับเป็นที่ดอนกับสองมีป้อมอยู่แล้วป้อมนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ในสมัยต้องบอกว่าก่อนสมเด็จพระนารายณ์นะครับ แต่พอในสมัยสมเด็จพระนารายณ์แล้วเนี่ยป้อมนี้ถูกสร้างขึ้นอีกครั้งหนึ่งให้มีเป็นแบบแผนการสร้างป้อมของชาวโปรตุเกส นะครับผมทำให้ผมคิดว่าในสมัยพระชัยราชาเนี่ยชาวโปรตุเกสน่าจะเป็นพวกฝรั่งส่องกล้องที่นำวิทยาการเรื่องของการส่องกล้องเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ภายหลังได้รื้อไปตั้งแต่ในสมัยพระเพทราชาเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งก็คือ 2228 นะครับในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ 2231 โทษทีครับ 2231 เนี่ย ตำแหน่งเนี้ยเป็นพื้นที่ต้องบอกว่านี่เป็นบริเวณของ ต้องบอกว่าการสู้รบระหว่างไทยกับฝรั่งเศส เพราะว่าฝรั่งเศสกับไทยนี่ก็ขัดแย้งกันมาตั้งแต่ในสมัยอยุธยาแล้วนะครับแล้วก็ผลพวงจากการขัดแย้งในสมัยนั้นก็คือว่า พอรคอนไม่พอใจกับการเมืองตอนปลายแผ่นดินคนก็นั้นถูกสำเร็จโทษที่ ถูกต้องบอกว่าถูก ประหารชีวิตไปแล้วที่อยุธยานะครับตอนนี้ก็จะ มีกลุ่มของฝรั่งเศสถอยทัพลงมาแล้วก็มายึดป้อมนะครับคือพยายามถอยหนีแล้วเพราะตอนการเมืองในช่วงของสมเด็จพระนารายณ์กับพระเพทราชาเนี่ยในสมัยของพระเพทราชานะท่านไม่โปรดฝรั่งและเห็นว่าสมเด็จพระนารายณ์นั้นท่านดึงฝรั่งเข้ามาเกี่ยวข้องกับบ้านเรามากเกินไปเพราะนั้นพอถูกปฏิวัติเงียบในสมเด็จพระนารายณ์ถูกปฏิวัติเงียบแล้วก็เลยจึงเป็นเหตุที่ทำให้ฝรั่งเศสถอยร่นลงมาและมายึดป้อมนะครับโดยที่ว่า มายึดป้อมฝั่งตะวันออกแต่ป้อมฝั่งตะวันตกนี่ปืนทั้งหมดถูกระเบิดทิ้งหมดนะครับแล้วก็มายึดฝั่งตะวันออกขณะที่ยึดฝั่งตะวันออกนี้ ทางด้านนี้ ทางป้อมทางฝั่งตะวันออกเนี่ยป้อมที่เหลืออยู่เนี่ยคนไทยก็ใช้ในการสู้รบกันนะครับทั้งสองฝั่งเนี่ยโดยที่ฝรั่งเศสเนี่ยกลับมายึดทางด้านนี้และขณะเดียวกันก็มีเรือของฝรั่งเศสเข้ามาด้วยมีเรือมายิงเรือปืนมาจ่ออยู่ตำแหน่งประมาณนี้ถ้าดูจากแผนที่นะครับก็จะต่ำลงไปไม่เกินสะพานพุทธนะครับก็มีเรือแล้วก็แนวรบในการสู้รบกันเนี่ยอยู่ไม่มองอยู่พอสมควรสู้รบกันครั้งนั้นก็เป็นอันว่าฝรั่งเศสพ่ายแพ้ไปเป็นความภาคภูมิใจของเรามากในปีพุทธศักราชนั้นนะครับแต่ต่อจากนั้นมาเป็นกระทั่งถึงปัจจุบันเราพ่ายแพ้มาโดยตลอด จนกระทั่งถึงปีปัจจุบันนะครับเขาพระวิหารก็เป็นระเบิดเวลาที่เราได้รับจากการที่ฝรั่งเศสฝากไว้ด้วยนะครับประเทศปัญหาเพื่อนบ้านรอบเรานี้มีทั้งอังกฤษและก็ฝรั่งเศสฝากระเบิดเวลาไว้ไม่น้อยเราอย่าคิดนะครับว่าเราชนะตั้งแต่ครั้งนั้นหลังจากนั้นเป็นต้นมาเราก็แพ้มาโดยตลอดแล้วก็ผมก็เชื่อว่าเขาพระวิหารก็เป็นอีกเคสหนึ่งคงไม่ใช่เรื่องเขานะครับเรื่องของผลประโยชน์ของเรามากกว่าไม่ใช่เรื่องของเขาทีนี้ เล่าให้ฟังตรงส่วนนี้ถ้าย้อนกลับไปน่าสนใจนะครับ ย้อนกลับไปเนี่ย ประมาณ2 ปีก่อนนั้นคือประมาณ3 ปีครับ 2228 ที่เราพูดคำว่าตำนานการใช้ธงสยามเนี่ยไม่ใช่ตำนานนะครับต้องบอกว่าประวัตินะครับมีชื่อเรือชื่อวันเหตุการณ์ชัดเจนนะครับก็คือเรือตอนนั้นเรือของฝรั่งเศสเดินทางเข้ามา เดินทางเข้ามาเวลาเดินทางก็ต้องเดินทางมาทางด้านใต้เสมอนะครับใช้ชื่อว่าเรือเรอวตูของชาวฝรั่งเศสนะเดินทางเข้ามาแล้วก็เดินทางมาถึงหน้าป้อม วัฒนธรรมของการใช้สมัยก่อนก็จะต้องมีการสรุปนะครับสรุปคือการยิงปืนถามว่ายิงปืนนะรากศัพท์ของคำว่าสรุปนะมาจากภาษาเปอร์เซียนะครับของวัฒนธรรมชาวเรือ คำว่าสรุปแปลว่าสุรูตหรือแปลว่าการสรรเสริญ สรรเสริญคำว่า วัฒนธรรมการสรรเสริญมาภายหลังจนถึงทุกวันนี้มีวัฒนธรรมของการสรรเสริญโดยการใช้ยิงปืนที่เราเรียกว่าสรุปก็คือการแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าปืนทุกกระบอกจะถูกยิงออกจาก เรือของเราเพราะนั้นเรือเลวตูก็จะพร้อมที่จะสรุปให้ตราบใดที่ป้อมแห่งนี้แสดงไว้ก่อนว่าข้าพเจ้าเดินมาถึงในสัญชาติในประเทศใดดินแดนของชาติใด ตอนนี้สมัยนั้นสยามพูดง่ายๆก็คือเราเดินเรือมาเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเดินทางมาถึงประเทศใดต้องใช้ธงฮะ สมัยนั้นสยามยังไม่มีการใช้ธง เจ้าเมืองบางกอกสมัยนั้นเป็นใช้ธงชาติฮอลันดาขึ้น ทีพอเอาธงชาติฮอลันดาขึ้นก็มีปัญหาเพราะฝรั่งเศสกับฮอลันดาขัดแย้งกันท้ายที่สุดก็คือฝรั่งเศสบอกว่าจะให้ข้าพเจ้าสรุปป้อมได้ก็ต่อเมื่อเปลี่ยนธงจากธงฮอลันดาจากธงที่เป็นคู่กรณีกับข้าพเจ้าเพราะฉะนั้นเวลาที่พูดคุยกันใช้เรือนะครับใช้เรือสื่อสารกัน ท้ายที่สุดนะก็เจ้าเมืองบางกอกเปลี่ยนธงจากธงชาติฮอลันดาเป็นธงผืนแดง หลายคนบอกว่าไม่รู้จะหาอะไรเอาผ้าขาวม้าชักขึ้นไปคนฟังก็ฮาท้ายที่สุดจากความฮาแล้วก็คือไม่ได้สาระนะครับแต่จริงๆเจ้าเมืองบางกอกเป็นแขกเป็นเชื้อสายชาวเติร์กนะครับ ชาวเติร์กหรือว่าชาวตุรกีแต่ไม่ใช่ชาติตุรกีนะครับชาติเติร์กมินิสถานซึ่งเป็นรัฐอยู่ทางตอนตะวันออกเฉียงเหนือของตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอิหร่านนะครับยังคงเป็นรัฐอยู่และเดินทางเข้ามาเป็นเจ้าเมืองบางกอกชื่อว่าบรรดาศักดิ์เป็น ออกพระศักดิ์สงครามชื่อเจราบีนะครับเจราบีเนี่ยท่านปรากฏชื่อในเอกสารไทยทั้งหมดนะครับแล้วก็ใช้ธงผืนแดงชักขึ้นไป เพราะนั้นตั้งแต่นั้นมาธงผืนแดงกลายมาเป็นธงชาติสยามนะครับ ใช้รูปจักรอยู่กลางช้างยืนแท่นช้าง ยืนกลางช้างกลางธงกลางธงผืนแดงเหล่านี้ก็จะเป็นเหมือนที่เราเห็นนะครับแต่ที่เราเห็นนี่เป็น ธงราชนาวีนะครับเป็นธงราชนาวีก็จะเป็นวันพรุ่งนี้ธงที่เราเห็นเนี่ย จะเป็นธงที่ผืนใหญ่กว่าปกตินะครับในทุกๆวันเนี่ยก็จะใช้ธงราชนาวีเป็นธงไตรรงค์ที่ตรงกลางเป็นช้างยืนแท่นนะครับ ประดับขึ้นชักขึ้นเสมอแต่ในวันอาทิตย์จะเป็นธงราชนาวีผืนใหญ่กว่าปกติผมก็มาสังเกตอยู่เหมือนกันนะแต่มาสังเกตทีไรมันไม่ตรงกับวันอาทิตย์นะฮะก็เลยไม่ทราบแต่ว่าก็ วัฒนธรรมธงเนี่ยเป็นวัฒนธรรมของชาวเรือและก็ฐานเรือธงข้างบนนี้เป็นธงประจำของผู้บัญชาการกองทัพเรือนะครับ จะเห็นว่าบางคนบอกเอ๊ะทำไมสูงกว่าธงไตรรงค์หรือธงชาตินะครับก็บอกว่าธง คนละเสา คนละเสาคือคนละกราฟนะครับเขาจะใช้ธงสูงสุดเนี่ยเป็นธงประจำผู้บัญชาการกองทัพเรือ เมื่อไหร่ที่ก็ตามแต่ที่ท่านอยู่ ท่านก็จะใช้ธงผืนนี้ชักขึ้นเสมอมา อันนี้เป็นวัฒนธรรมของชาวเรือนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่นั้นมาเนี่ยวัฒนธรรมของการใช้ธงของก็เข้ามาสู่บ้านเรา และสืบมาจนกระทั่งเรามาเปลี่ยนเป็นธง สามสีห้าริ้วในสมัยรัชกาลที่6นะครับ เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมธงก็มีที่มาที่ไปอย่างนั้น แล้วก็สืบมาถึงเรื่องของการใช้การยิงสรุดนะครับ การยิงสรุดที่ผมเล่าให้ฟังว่ารากศัพท์ของมันเป็นภาษาฟาร์ซีภาษาอาหรับ แล้วก็ถูกนำมาใช้ในภาษาอังกฤษที่แปลว่าการสรรเสริญตรงส่วนนี้เนี่ย ทำไมถึงใช้การยิงสรุดในทุกวันนี้ 21 นัด นะครับ การยิงสรุดใช้ 21 นัดก็เนื่องมาจากว่า เรือ ที่ประจำปืนสูงสุดของอังกฤษซึ่งเป็นเจ้า แห่งการเดินเรือหรือว่าเจ้าต้องบอกว่าเป็นมหาอำนาจทางทะเลเนี่ยเรือที่บรรจุมีการตั้ง ปืนทั้งหมดเนี่ยสูงสุดคือ2กราบนะครับกราบซ้าย10กระบอกกราบขวา10กระบอก แล้วก็ทางด้านหน้าอีก1กระบอก จึงมีปืนทั้งหมด21กระบอก เพราะนั้นวันวัฒนธรรมของเราเวลาที่จะมียิงสรุดไม่ว่าจะยิงสรุดที่ ท้องสนามหลวง ก็หรือยิงสรุดที่นี่ก็จะมีปืนนะครับ4กระบอกนี่นะครับ จะเป็นปืนที่ใช้สำหรับยิงสรุดนะครับ ยิงสรุดพวกนี้เวลาที่ยิงสรุดก็21นัด21นัดเช่นเดียวกันที่สนามหลวงก็ยิง21นัดที่นี่ที่กองทัพเรือก็ยิง21นัดนะครับ แต่ว่าเวลาที่ยิงเนี่ยก็จะใช้ลูกแบงค์หรือเป็นลูกกระดาษนะเอาเป็นลูกกระดาษที่ยิงออกไป แล้วก็กระจายหายไปหมดนะครับไม่ได้ไปเป็นอันตรายใดๆแต่เพียงแต่ว่ายังคงรักษาขนบอย่างนี้แล้วก็ว่าทำอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ